ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี บุกเมืองพญานาค คนไทยเราชาวพุทธพอเกิดมาได้เดิน เดินได้ก็เข้าไปตามวัดตามวาตามอาราม ย่อมจะเคยได้พบเห็นรูปร่างพญานาคประดิษฐานอยู่ตามราวบันได ขึ้นสู่โบสถ์วิหารกุฏิศาลามณฑป พญานาคทำด้วยไม้ก็มี ปั้นด้วยปูนทาสีมีหงอนแดง อ้าปากแลบลิ้น แดงฉาน น่าสะพรึงกลัวก็มี รูปพญานาคประดับอยู่ตามหน้าจั่ว กุฏิศาลาโบสถ์วิหาร นั้นเรียกว่านาคสะดุ้ง เป็นศิลปกรรม เอก เอกลักษณ์ที่พบเห็นได้ทุกแห่ง คติความเชื่อถือของชาวพุทธ มีความเชื่อว่าพญานาคมีจริง มีบ้านเมืองอยู่ใต้พิภพเรียกว่าเมืองบาดาล พวกพญานาคเป็นพวกกายทิพย์ ครั้งหนึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน อีกครึ่งเป็นเทพพยดา ครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน อีกครึ่งเป็นเทพพยดา มี อิทธิฤทธิ์ ศักดานุภาพยิ่งนัก สามารถเนรมิตบิดเบือนร่างกายให้เป็นมนุษย์ชายหรือหญิงก็ได้ เนรมิตเป็นพญางูใหญ่ลำตัวโตขนาดไหนก็ได้ คติทางพุทธศาสนาถือว่าพญานาคเป็นเทพพยดา เฝ้าพิทักษ์วัดวาอาราม และปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนาทั่วไป ข้าพเจ้าสนใจในเรื่องพญานาคมานานแล้ว ได้พยายามศึกษาค้นคว้าทาง หาทางพิสูจน์อยู่เสมอมา แต่เป็นเรื่องลี้ลับอยู่เหนือธรรมชาติของตาหูจมูก กายของปุถุชน จะสัมผัสให้เห็นได้ โดยยาก เพราะเป็นสภาวะทิพย์วิสัย แต่ถึงอย่างไรข้าพเจ้าก็ไม่ท้อถอย ได้ภาคเพียรศึกษาค้นคว้ารวบรวมเรื่องพญานาคอยู่เรื่อยมา เรื่องที่รวบรวมได้จึงอยู่ในลักษณะเล่าสู่ท่านผู้อ่านฟัง ซึ่งยังไม่มีการพิสูจน์ลงไปให้แน่ชัดว่าเป็นจริง เช่นสองบวกสองเป็นสี่ อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่รวบรวมได้มาล้วนมาจากผู้ทรงศีล มีธรรมวินัย หากท่านเหล่านั้นนำเรื่องพญานาค มาโกหกเป็นความเท็จ ต้องเป็นบาปนักแน่ๆ ขอให้ข้าพเจ้าและท่านผู้อ่าน มีความเชื่อว่าท่านผู้ทรงศีล จะไม่เสกสรรปั้นแต่ง เรื่องขึ้นมาหลอกลวงพวกเราให้งมงาย ครั้งหนึ่งมีพระพุทธธุดงค์ผู้เฒ่าองค์หนึ่งอายุเกือบร้อยปีแล้ว มีฌานตบะแก่กล้า อยู่แต่ในป่าในถ้ำมา สี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยเข้าหมู่บ้านหรือเข้าวัดใดวัดหนึ่งเลย เวลานี้ท่านลี้ภัยออกจากลาวแดงมาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งริมฝั่งโขงฝั่งไทย ท่านชื่อหลวงปู่คำคะนิง มีอายุพรรษา สี่สิบหก พรรษา เรื่องถ้ำเรื่องป่าเขาแดนลี้ลับอันตราย ต้องยกให้หลวงปู่คำคะนิง ท่านผ่านถ้ำผ่านภูเขามานับร้อยนับพันแห่ง ในอินโดจีนและฝั่งโขงทั้งสองฝาก ผจญเสือผจญช้าง กระทิงป่า มหิงสาหมียักษ์ และงูร้ายอสรพิษทุกชนิด มาแล้วอย่างโชคโชน ตลอดจนพูดวิญญาณร้ายสารพัด ภูตผีปีศาจคะนองภัย และที่น่าสนใจที่สุด คือหลวงปู่คำคะนิงเคยเข้าไปในถ้ำใต้แม่น้ำโขง เดินสามวันสามคืนไม่หยุดยั้ง พบเมืองบาดาลนะครับ นาคพิภพของพญานาค มหัศจรรย์ที่สุดเรื่องนี้ จึงทำให้อยากไปพบหลวงปู่คำคะนิง เพื่อสอบถามเรื่องเมืองพญานาคใต้แม่น้ำโขง ถ้าสามารถเป็นไปได้ ยากจะให้หลวงปู่ อยากจะให้หลวงปู่คำคะนิง พาเข้าถ้ำที่ว่านี้ไปดู ไปชมเมืองพญานาคพิภพให้เป็นบุญตา ก่อนจะกล่าวถึงเรื่องการไปนมัสการหลวงปู่คำคะนิงที่ถ้ำคูหาสวรรค์ ริมฝั่งโขง ตอนใกล้ปากแม่น้ำมูล ไหลตกสู่แม่น้ำโขง ข้าพเจ้าขอกล่าวถึงเรื่องพญานาคที่รวบรวมไว้แทรกเข้า ขัดจังหวะสักเล็กน้อย เพื่อเป็นการประกอบเรื่องให้มีน้ำหนักขึ้น เรื่องรัตนสูตร พระบาลีพระสูตรต่างๆของพระพุทธศาสนามีกล่าวถึงพญานาคอยู่บ่อยๆ พระพุทธมนต์หรือพระปริตรและฆราวาสนิยมสวดกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ป้องกันบำบัดปัดเป่าพยันอันตรายต่างๆ และบันดาลให้ประสบสิ่งที่เป็นมงคลได้ อย่างในรัตนสูตรได้เล่าไว้ในอรรถกถาว่าในสมัยหนึ่ง พระนครเวสาลีได้เกิดทุกข์พิฆภัย ความอดอยากข้าวยากหมากแพง ฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลผู้คน พากันล้มตายกันเป็นอันมาก เนื่องจากความอดอยากหิวโหย เมื่อตายลงไปแล้วก็ไม่มีผู้ที่จะอนุเคราะห์ช่วยเอาศพไปฝัง หรือเผาเสีย ตายที่ไหนก็ถูกทอดทิ้งอยู่ที่นั่นทำให้กลิ่นศพเหม็นตลบไปทั่วพระนคร เกิดโรคอหิวาตกโรคแพร่ระบาด ซ้ำเข้าอีกทำให้ผู้คนล้มตายลงเหมือนใบไม้ร่วง เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้อำมาตย์ผู้หนึ่งได้กราบทูล พระเจ้า ลิชวี ว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง มีพระหฤทัยประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณไม่มีผู้เสมอเหมือนทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประกาศพระธรรมอันบริสุทธิ์ เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบัดนี้พระองค์เสด็จประทับอยู่ณ พระเวฬุวันมหาวิหารของเจ้า เจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์กรุงราชคฤห์พระพุทธองค์ทรงมี อภินิหารบารมีคุณสูงยิ่งนักถ้ากราบทูลอัญเชิญขอให้ พระองค์เสด็จมายังพระนครเวสาลี ข้าพระองค์เชื่อเหลือเกินว่า ภัยชั่วร้ายอัปมงคลที่ชาวพระนครเวสาลีประสบอยู่เวลานี้จะต้องสงบราบคาบลง เพราะอานุภาพของพระพุทธองค์ พระเจ้าลิชวีจึงทรงโปรดให้ เจ้าชายมหารีพร้อมด้วยบุตรชายของท่านปุโรหิต กับพลนิกรเป็นอันมากแล้วจึงแต่งให้ราชทูตเชิญเครื่องราชบรรณาการไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร เพื่อกราบทูลขอประทานโอกาสให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปบำบัดภัยพิบัติให้พระนคร เวสาลี พระเจ้าพิมพิสารทรง เห็นใจยินดีสนับสนุนในการที่ทูลเชิญสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลอัญเชิญแจ้งเหตุที่เกิดขึ้น ให้พระพุทธองค์ทรงทราบทุกประการ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับคำ ทูลเชิญเสด็จของพระราชทูต ชาวพระนครเวสาลีทรงใคร่ครวญดูด้วยพุทธญาณก็ทรงทราบว่าเมื่อเราสวดรัตนสูตรในพระนครเวสาลี อาชญาจะแพร่ไปตลอดแสนโกฏจักรวาลเมื่อสวดรัตนสูตรจบลงสัตว์ทั้งหลาย แปดหมื่นสี่พัน ก็จะบรรลุมรรคผลภัยทุกอย่างจะสงบลงไป เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบในพระหฤทัยดังนี้แล้ว จึงทรงรับคำทูลเสด็จไป อย่างพระนครเวสาลีของพระเจ้าของเจ้าชายมหาลีหัวหน้าคณะราชทูตแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จสู่พระนครเวสาลีพร้อมด้วยพระสาวกห้าร้อยรูปพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยอำมาตย์ราชเวกและพลนิกรได้เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจนถึงฝั่งแม่น้ำคงคา พระเจ้าพิมพิสารทรง ลุดลงไปในแม่น้ำคงคา จนถึงพระสอเมื่อทรงเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสาวกที่ลงนาวาข้ามแม่น้ำคงคาไป เราอากาศ เทวาเบื้องบนก็ชวนกันทำสักการบูชาตราบเท่าถึง ชั้นอก นี่พระพรหมพรหมโลกและพญานาคที่อยู่ในแม่น้ำคงคาก็พากันมาทำสักการบูชาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จากข้อความในอรรถคาถานี้บอกกล่าวว่าพญานาคมีจริง ตอนอิทธิฤทธิพญานาค ในตำนานพระพุทธชัยมงคลคาถาบทที่เจ็ดมีเรื่องเกี่ยวกับพญานาคว่าสมัยหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ใน พระเชตวันมหาวิหารวันหนึ่งทรงรับนิมนต์ที่จะเสด็จไปฉันภัตตาหารที่บ้านของ อนาถบิณฑกะเศรษฐี ในวันรุ่งขึ้น ครั้นเวลาใกล้รุ่งพระองค์ทรงพิจารณาดูหมู่เวไนยสัตว์ปรากฏว่าพญานันโทปนันท นาคราชเข้ามาปรากฏอยู่ในข่ายของพยานของพระองค์ พระพุทธองค์ทรงดำริว่าพญานาคนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานมีวาสนาเข้ามาข้องในข่ายพยานของเราตถาคตควรที่เราตถาคตจะเสด็จไปโปรดแต่พญานันทโทปนันทนาคราชนี้ประกอบด้วย มหิทธิฤทธิ์ ศักดานุภาพยิ่งนักและเป็นมิจฉาทิฏฐิผู้ที่จะทรมานทำให้ หมดพยศร้ายได้นั้นจะต้องประกอบด้วย มหิทธิฤทธิ์ อันพิเศษพระโมคคัลลานะเถระมีความสามารถที่จะทรมานพญานันโทปนันท นาคราชให้หมดพยศ ร้ายได้พอได้เวลาจึงเสด็จออกจาก พระคันธกุฏิแล้วมีพระดำรัสสั่งให้พระอานนท์นิมนต์พระภิกษุ มาประชุมพร้อมกัน แล้วทรงอธิษฐาน อธิษฐานว่าขอให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มองเห็น พระตถาคตและพระอรหันต์ ทั้งหลายในกาลบัดนี้ ครั้งทรงอธิษฐานแล้วจึงทรง พาหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหาะมาโดยทางนภาอากาศมาสู่สวรรค์ เทวโลกเมื่อเสด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ พระพุทธดำเนินในอากาศนั้นประกอบด้วยพระรัศมีอันสว่างไสว วันนั้นพญานันโทปนันทนาคราชได้แลเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บังเกิดความพิโรธยิ่งนัก จึงคำรามว่าสมณะโร้นเหล่านี้จะได้ ยำเกรงเราสักนิดก็ไม่มี พาพรรคพวกเหาะมาบัดนี้ ชะรอยว่าจะไปสู่ดาวดึงส์ พิภพกะมัง ถ้าเหาะไปทางอื่นก็ช่างเถอะ แต่ถ้าเหาะมาข้ามเราไปเมื่อไหร่เป็นต้องผิดใจกัน เพราะถ้าเหาะข้ามเราไป ผงละอองธุลีในฝ่าเท้าก็จะ ต้องหล่นลงเหนือหัวของเราเป็นมั่นคง ทางที่ดีเราควรจะไปสกัดหน้าหมู่สงฆ์เอาไว้จะให้เหาะข้ามเราไปได้ เมื่อคิดดังนั้นจึงสำแดงฤทธิ์มหาอิทธิฤทธิ์ศักดานุภาพเนรมิตตนให้มหึมาให้ลำตัวรัดเขาพระสุเมน เมรุราชอันสูงประมาณได้สิบสองโยชน์
สวยมากครับ
ด้วยขนาดหางเจ็ดรอบแล้วแผ่พังพาน
บรรยากาศนะครับ บริเวณใต้ถ้ำนะครับ
เมืองดาวดึงส์ กว้างประมาณได้สิบสองโยชน์ปรากฏ
ถ้ำพระ
อยู่เหนือเขาพระสุเมรุราชนั้น
มีพระ ที่ปั้นประดิษฐานไว้เจ็ดรูปครับ
แล้วบันดาลให้บังเกิดเป็นควันและหมอก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มัวมืดไปทั่ว ฝ่ายพระรัฐบาลอรหันต์เถระ เจ้าครั้นเห็น มืดมนทการไปทั่วเช่นนั้นจึงกราบทูลถามมูลเหตุแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาว่าเป็นเพราะเหตุใด
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ
จึงเป็นเช่นนั้น
ด้านในสงบ
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มีมืดนอนทการเช่นนี้เป็นเพราะอานุภาพของพญานาค ราชอันมีชื่อว่านันโปทนันทะมีจิตกิ้วโกรธพยาบาทต่อเราผู้ตถาคตยิ่งนักจึงเอาร่าง กวัดรัดเขาพระสุเมนเมรุราชไว้ประมาณเจ็ดรอบเจ็ดรอบแล้วแผ่พังพานปกคลุมไปในเมือง
ประจำวันเกิดนะครับ
ในเขตเมืองดาวดึงส์สวรรค์
สาธุสาธ
แล้วบันดาลให้บันเกิดเป็นหมอกควันมืดมัวไปทั่ว
ุ ขอนมัสการนะหลวงปู่
แดนดาวดึงส์สวรรค์ เมื่อ พระรัฐบาลอรหันต์เถระเจ้าได้ฟังดำรัสของ พระพุทธองค์เช่นนั้นจึงกราบทูลอาสาที่จะทรมานพญานาคราชให้พ่ายแพ้สิ้นพยศร้ายแต่พระพุทธองค์ไม่ทราบ
กันนี้ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ครับ
ไม่ทราบอนุญาตต่อจากนั้นพระอรหันต์เถระเจ้าทั้งหลายได้กราบทูลขออาสาที่จะทรมานปราบพญานาคนาคราชนั้นให้เสื่อม มา ให้เสื่อมหายจากพยศร้ายแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงอนุญาต